โอ้ยหนาว FC นะ เมื่อเช้า 13 องศานะครับ ตอนนี้ก็ 23 นะฮะ แล้วมันก็ค่อยๆลดลงลดลงลดลงไปเรื่อยๆนะฮะยิ่งดึกก็ยิ่งหนาวนะครับผม ขอบคุณคุณครูพรทิพาครับผมยายอุ้ยสวรรคโลกพี่ติ๋วนะสวัสดีครับผม นะคุณสมสุขคุณกัญจมนสวัสดีครับคุณสายสายสวัสดีครับนิกกี้จับปลาระวังเขาฟ้อง <laughs> ระวังเขาฟ้องกรมประมงนะอีอีอี นะขอบคุณคุณสมสุขคุณสายสายนะคุณสมใจนะขอบคุณนะครับ นิกกี้สร้างรายได้นะฮะได้แล้วหาปลาก็ได้นะฮะ <coughs> ต้องถือว่านิกกี้เนี่ยเป็นสุนัขที่มีความอะไรนะเขาเรียกว่า โดดเด่นเนาะนะฮะมีความพิเศษหลายอย่างนะจากสุนัขทั่วไปนะคือนอกจากรูปร่างหน้าตาผิวพรรณ นะครับเขาจะดูดีแล้วเนี่ยนะครับเขายังฉลาดนะฮะ เป็นหมาที่รู้จักมีการคิดนะมีการวางแผนนะมีการ เขาเรียกอะไร คือเขาจะไม่เชื่อเรานะเขาจะไม่ทำตามเราทุกอย่างนะเราบอกเราสั่งเราอะไรให้เขาเนี่ยนะครับเขาจะคิดก่อนนะว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ย ควรจะทำตามไหมเชื่อได้หรือไม่นะฮะอย่างเมื่อก่อนเนี่ยถ้าใครจำได้นะ ถ้าเขาจะจับปลาเนาะนะตอนที่เขามาอยู่ที่ทุ่งนาลุงพลใหม่ๆนะครับ นะเราจะหลอกเขานะเอานู่นเอานี่โยนลงไปนะให้เขาโดดตามนะแล้วไปงับนะไปหลอกเขาว่านี่คือปลานะนี่มันมีของอะไรอยู่ในน้ำให้ลงไปจับนะแรกๆเขาจะเชื่อถูกไหมฮะ นะแต่พอผ่านไปสัก 2-3 ครั้งเนี่ยนะเขาไม่เชื่อแล้วนะครับ นะโยนยังไงเขาก็ไม่โดดไปลงไปนะฮะเขาฉลาดนะฮะ <coughs> ขอบคุณคุณ <coughs> คุณอ้อย <coughs> FC พี่เสือการคอ เห็นไหมอากาศ นะพออากาศเย็นอากาศชื้นนะครับพี่เสือก็จะเป็นภูมิแพ้กำเริบนะแล้วก็จะไอจะคันคอนะครับน้ำมูกไหล โอ้ย นู่นนะพี่นิกอยู่นี่นะทุกคน ดูสภาพดูสภาพ ดูสภาพ ฮะ โอ้ยฮะ ดูนะฮะเลอะขี้โคลนเต็มไปหมดเลยนะฮะ โอ้โห ไปไหนอีกแล้ว นะตอนนี้ทีมช่างสรายุทธพุทธศิลป์นะฮะก็ ยังคงนะขยันขันแข็งนะขมักเขม้นในการทำงานอยู่นะ นู่นนะฮะ น้องแพรวนะครับกำลังทำคลิป นะ มือหนึ่งก็ ทำงานนะครับอีกมือหนึ่งก็ต้องจับโทรศัพท์นะเนื่องจากว่าตอนนี้ก็เขารู้แล้วนะว่าการทำ YouTube เนี่ยนะครับสามารถ นะทำรายได้เนาะนะฮะทำให้ เพิ่มการติดตามนะเพิ่มการรู้จักนะ ทีมงานสรายุทธพุทธศิลป์ของเขาได้มากนะครับ นะเอาตรงๆนะตอนนี้โลกของ YouTube เนี่ยมันไวรัลมันไปเยอะนะฮะ มันไปเร็วกว่า Facebook อีกคือเมื่อก่อนเนี่ยเขามีแค่ช่อง Facebook อย่างเดียวนะครับ แต่ตอนนี้เขามี YouTube ก็ทำ YouTube เนี่ยโอ้โหยอดวิวเขาปังปังปังเนาะนะครับ ยอดวิวเขาดีมากนะฮะคลิปอะไรก็แล้วแต่ที่ลงไปเนี่ยยอดทะลุทะลวงคนดูแบบ โอ้ดูเยอะจริงๆนะต้องยอมรับเลยว่าตอนนี้ช่องสรายุทธพุทธศิลป์มาแรงมากนะครับ คุณลุงคุณป้าก็อยู่ข้างบนนะ FC นะ มาดู หลังจากเทปูนเสร็จก็มาดูทีมงานทำงานนะทีมช่างปั้นนะ ขอบคุณทุกๆไลน์นะครับนู่นพี่นิกขึ้นไปหาคุณลุงแล้วทุกคน นู่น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 บักขี้ดื้อไงนั่นน่ะ นู่น ไปแล้วนั่นน่ะอยู่ข้างบนแล้วเมื่อกี้ยังอยู่ข้างล่างอยู่เลย แป๊บเดียวขึ้นไปข้างบนแล้วน่ะนะ โอ้โห